ลัมโบกินี่ครับสีน้ำเงินด้านนะครับงานของคริสต์มาสนะครับงานได้ละเอียดมากทุกจุดนะครับตัวเครื่องยี่ห้อนี้ผมชอบตรงไหนน้ครับตรงท้ายนะครับทำให้เงียมากแล้วก็หยี่ห้อนี้เป็น